iCREATOR Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ แอค Khajochi สวัสดีครับ พบกับ iCREATOR Podcast คุณอยู่กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิช หรือ แอค Khajochi นะครับ วันนี้เป็น episode ที่ แปด แล้วนะครับ ก็เรามาพูดถึงเรื่องของการเป็น Content Creator ในสายไหนดีไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มกันบ้างนะครับ ว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำคอนเทนต์บนโลกออนไลน์เนี่ย เราควรจะเลือกแพลตฟอร์มไหนที่จะใช้ดี ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Twitter หรือแม้แต่แพลตฟอร์มล่าสุดอย่าง TikTok นะครับ ที่มาแรงเอามากๆเลย หลายคนเนี่ย เอ่อ บางครั้งจะเริ่มเนี่ยครับ เรามักจะเริ่มจากการเลือกแพลตฟอร์มก่อนก็มีนะครับ คือ เอ่อ บางคนอาจจะถนัดแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มมากเป็นพิเศษ ก็จะเลือกแพลตฟอร์มนั้น เช่นบางคนใช้ Twitter บ่อย ก็อาจจะเริ่มจากจุดเริ่มที่เป็น Twitter หรือบางคนใช้ YouTube ชอบทำคลิปวิดีโอบ่อยๆ ก็จะเริ่มจาก YouTube นะครับ ทีนี้ผมก็มีมุมมองว่าถ้า เอ๊ะ ถ้าเรายังไม่ได้เลือกว่าเราจะไปแพลตฟอร์มไหนเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจในการจะเลือกแพลตฟอร์มที่จะทำคอนเทนต์ลงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากให้ดูเรื่องของสถิติจำนวนผู้ใช้โซเชียลมีเดียในประเทศไทยก่อนนะครับ สถิติล่าสุดเนี่ยจากที่ดูข้อมูลมาเนี่ยครับ Facebook มีผู้ใช้ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านคนนะครับ สถิติก็อยู่ประมาณนี้ครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ล้านคนนะครับ จำตัวเลขไว้นะครับ Facebook ห้าสิบสาม ล้านคน ส่วนของ Instagram นะครับ Instagram เนี่ยจะมีผู้ใช้อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ล้านคนนะครับ ประมาณ สิบสาม ล้านคน อันดับสามคือ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยมีผู้ใช้ในไทยอยู่ประมาณ แปด ล้านคนนะครับ แปด ล้านคน ตัวเลขอีกครั้งนะครับ Facebook ห้าสิบสาม Instagram สิบสาม Twitter แปด นะครับ ส่วนของ YouTube เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลแต่ผมเดาว่าก็คงเยอะมากๆนะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ TikTok เองก็ยังไม่ได้เปิดเผยจำนวนผู้ใช้ในประเทศไทย แต่เราว่าก็น่าจะอยู่ประมาณใกล้ๆกับ Twitter แล้วนะครับ คือประมาณ แปดถึงสิบ ล้านคน ทีนี้ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยครับ อันดับหนึ่งเนี่ย Facebook คือ ห้าสิบสาม ล้าน อันดับสอง Instagram สิบสาม ล้าน อันดับสาม Twitter แปด ล้าน แล้วก็อันดับสี่ TikTok นะครับ ก็ประมาณ แปดถึงสิบ ล้าน อันดับสองบวกสามบวกสี่เนี่ยครับ ยังไม่ได้เข้าอันดับหนึ่งเลยครับ รวมถึงอันดับสองบวกสามก็ยังได้แค่ครึ่งเดียวของ Facebook นะครับ คืออย่างที่เราทราบกันว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นเมืองหลวงของ Facebook นะครับ คือเรา คนไทยเราใช้ Facebook เยอะมากจริงๆ แล้วก็เยอะในแบบที่ มากจน ติดอันดับโลกนะครับ คนไทยเนี่ยใช้ Facebook อยู่อันดับแปดของโลกนะครับ ที่ ห้าสิบสาม ล้านคน แต่กับประเทศที่มีจำนวนประชากรที่มากกว่าประเทศไทยอย่างญี่ปุ่น นะครับ กับมีคนใช้ Facebook แค่ ยี่สิบห้า ล้านคน คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมีประชากรเยอะกว่าไทยมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามี จำนวนผู้ใช้ Facebook แค่ครึ่งเดียวของประเทศเรานะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าคนไทยเนี่ยความหนาแน่นในการใช้ Facebook นี่สูงมากๆนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยก็ มาแรงไม่แพ้กันอย่าง TikTok เนี่ยก่อนหน้านี้ ก็อาจจะแค่แค่ไม่ได้ยินชื่อนะครับ แต่ช่วงโควิดเนี่ยอยู่ดีก็ จริงๆมาตั้งแต่เทรนด์ปีที่แล้วก็ช่วงโควิดก็ยิ่งบูมเข้าไปอีกนะครับ ทำให้ปัจจุบัน TikTok น่าจะอยู่โซเชียลมีเดียประมาณอันดับสามหรืออันดับสี่แล้วนะครับในประเทศเรา ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าจะให้เลือกแพลตฟอร์มที่จะทำคอนเทนต์ลงไปเนี่ยครับ เราควรจะเลือกแพลตฟอร์มไหนดี คือผมคิดว่า โดย basic เนี่ยครับ Facebook อาจจะเป็น choice เบอร์หนึ่ง ที่หลายคนอาจจะสนใจนะครับ เหตุผลคือ Facebook จริงๆแล้ว เราสามารถทำคอนเทนต์ได้มากกว่าที่แพลตฟอร์มอื่นๆมีให้ใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณใช้ TikTok มันต้องเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะนะครับ ถ้าคุณใช้ YouTube ก็มักจะจำกัดแค่คลิปวิดีโออย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณใช้ Instagram ก็จะเป็นรูปภาพ หรือใช้ Twitter ก็จะมีข้อความสั้นๆ แต่แพลตฟอร์มที่คุณสามารถลงได้แทบจะทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ บทความยาวๆ อินโฟกราฟิก ภาพชุดแกลเลอรี่หลายใบเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแค่ Facebook นะครับ ที่คนนิยมใช้มากสุด จริงๆมันก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือเว็บไซต์ของเรา หรือว่าเป็นบล็อกนะครับ แต่อย่างที่ที่แจ้งว่าเดี๋ยวนี้ คนทำบล็อกก็ต้องทำคอนเทนต์ลงโซเชียลให้ลงไปอ่านที่บล็อกอยู่ดีนะครับ เพราะงั้น Facebook ก็เลยเป็นตัวเลือก เอ่อเบอร์ต้นๆที่หลายคนเลือกใช้ในประเทศไทย รวมถึง ถ้าเราดูผู้ที่มีอิทธิพลในโลกของคอนเทนต์ออนไลน์ในประเทศเราเนี่ย มักจะมี เอ่อ Facebook Page ที่มีผู้ติดตามเยอะมากนะครับ คือถ้ามองว่าคนที่มีแบบสามารถทำ influence อะไรบางอย่างได้ อย่างเช่น เอ่อ Drama Addict นะครับ หรือว่า เอ่อ อีเจี๊ยบเรียบด่วน หรือแม้แต่หมอแลบแพนด้านะครับ ก็ ใช้ Facebook เป็นหลัก คือถ้าเป็นเรื่องของข่าวสารเรื่องการเขียนเรื่องการแชร์เนี่ย Facebook ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังที่สุดอยู่นะครับ แต่แน่นอนถ้าคุณอยากจะทำวิดีโอเยอะๆนะครับ คลิปวิดีโอยาวๆเนี่ย ก็ต้องเป็น YouTube แน่นอนอยู่แล้ว หรือถ้าคุณอยากจะเน้นข้อความสั้นๆ ก็ต้องเป็น Twitter หรือถ้าคุณอยากจะเน้นภาพสวยๆนะครับ ก็ต้องเป็น Instagram แต่ ถ้าคุณอยากจะเน้นที่ครบวงจรนะครับ ผมก็ยังแนะนำ Facebook อยู่ดีนะครับสำหรับประเทศเรานะ เอ่อหลายแบรนด์เนี่ยก็เลยเลือก ที่จะ ลงทุนใน Facebook ก่อนที่จะลงทุนในแพลตฟอร์มอื่นนะครับ อย่างที่บอกว่าคนไทยค่อนข้างจะบ้า Facebook มากๆนะครับ ทีนี้ เอ่อแล้วถ้าไม่ใช้ Facebook ไปแพลตฟอร์มอื่น เราก็จะมีทางเลือกอะไรบ้าง จริงๆแล้วมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ วิดีโอก็ต้องเป็น YouTube นะครับ เพียงแต่ว่า คลิปวิดีโอที่จะใช้บน YouTube เนี่ย กับคลิปวิดีโอที่จะไปลงอย่าง Facebook เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คือหลายคนเข้าใจว่า อ๋อ เราทำคลิปลง YouTube แล้วเดี๋ยวเราก๊อปคลิปเนี่ยไปลงใน Facebook ยอดมันก็น่าจะดีคล้ายๆกัน อันนี้ก็บอกได้เลยว่าไม่เหมือนนะครับ แล้วก็คุยกับครีเอเตอร์หลายคนก็บอกว่าทำคลิปบน Facebook ก็จะต้องแบบหนึ่ง ทำคลิปลง YouTube ก็จะเป็นอีกแบบ นะครับ ทีนี้ถ้าจะไป Instagram เราควรจะไปเพราะอะไรนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่นะครับที่จะใช้ Instagram เนี่ยมักจะเป็นแพลตฟอร์มที่สื่อสารผ่านรูปภาพ แล้วก็สร้าง engagement โดยที่อาจจะไม่ได้มี detail มากนัก เพราะงั้น บล็อกเกอร์หรือ creator ที่เลือก Instagram ก็มักจะเป็นสาย beauty นะครับ หรือว่าจะเป็นสายที่ใช้แค่ภาพในการสื่อสาร ก็เข้าใจได้แล้วนะครับ อย่างเช่นสาย ดี ไอ วาย สายวาดภาพ สายวาดการ์ตูนนะครับ ก็จะใช้ Instagram ได้ได้เป็นหลัก สุดท้ายถ้าคุณเป็นสายที่เน้นข่าวสาร เน้น ความ สื่อสารในประโยคสั้นๆเนี่ย Twitter ก็คงเป็นแพลตฟอร์มที่ powerful ที่สุดนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนี้หลายแบรนด์ก็เริ่มจะลงโฆษณาผ่าน Twitter มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเริ่มเห็นว่า เอ่อ Twitter ก็เป็นช่องทางที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับใครที่สนใจจะทำ คอนเทนต์ลง นะครับ สุดท้ายคือ TikTok นะครับ ตอนนี้ก็มาแรงแซงโค้งมากๆ ซึ่ง เอ่อ ผมเพิ่งได้อ่าน สัมภาษณ์นะครับของครูลูกกอล์ฟ คือครูลูกกอล์ฟเนี่ย ได้ลองไปเริ่มใช้ TikTok นะครับ แล้วก็คุยกับคุณวูดดี้ผ่านรายการ Woody Show เนี่ยบอกว่า เออ คือคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของครูลูกกอล์ฟเนี่ยมักจะเน้นให้ความรู้เนาะนะครับ ลงเพจบ้าง ลง YouTube บ้าง แต่ทุกครั้งที่แกไปเปิด TikTok เนี่ย พอพยายามจะให้ความรู้คนมันมักจะจบด้วยการไปเต้นนะครับ ไปเต้นแบบสนุกสนุกทุกที ก็คือเป็นเหมือนมุกตลกกัน ก็เป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่ว่า TikTok อาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะกับการสร้างความบันเทิง สร้างความขบขัน หรือสร้างอารมณ์สนุกสนุกมากกว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นเรื่องให้ความรู้หรือว่าแชร์ให้คนกระจายไปเยอะๆนะครับ อืม แต่ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ชื่อน้องสมมาร์กเนี่ยก็เคย ให้คำนิยามข้อหนึ่งไว้สำหรับ TikTok ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่า TikTok เนี่ย ก็เหมือนกับการทำ Stories นะครับ ก็คือเหมือนทำ ไอ จี Story หรือทำ Facebook Story แต่ Story นั้นเนี่ย ถ้ามาลง TikTok เนี่ย มันจะเป็น Story ที่มันไวรัลได้ นะครับ ก็คือ Story ใน ไอ จี หรือว่าใน Facebook เนี่ย มันมักจะไม่ค่อยไวรัล หมายถึงมันจะ shareable ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปสั้นใน TikTok เนี่ย มันสามารถทำให้ไวรัลได้ ทำให้เป็นกระแสได้นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ย อย่างเพลง Super Valentine ที่เป็นกระแสไปทั่วโซเชียลมีเดียเนี่ยครับ จุดเริ่มต้นจริงๆก็มาจากทาง เอ่อ TikTok นะครับ แล้วก็มาจากแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นๆนี่แหละนะครับ ทำให้เกิดกระแสดังขึ้นมามากมาย เพราะงั้น เอ่อ TikTok เนี่ยเป็นตัวจุดกระแสได้ดีมากๆ มันก็เหมือนเป็น story ที่มันสามารถจะไวรัลได้ นะครับ เพราะงั้น เอ่อผมให้ประเด็นเรื่องการเลือกแพลตฟอร์มที่ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะลงแพลตฟอร์มไหนผมก็ฝากไว้ที่ว่า คอนเทนต์ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความโดดเด่นของคอนเทนต์ ความไม่เหมือนใคร ความเป็นเอกลักษณ์ของคุณก็ยังเป็นจุดที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะเลือกแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ สำหรับ iCREATOR episode นี้ก็จบกับเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ฟังมาเกือบจะ สิบ episode แล้วนะครับ ชอบไม่ชอบอะไรสามารถคอมเมนต์มากันได้ รวมถึงท่านสามารถติดตาม iCREATOR Podcast ได้ทั้งทาง Apple Podcast นะครับ Spotify SoundCloud Podbean หรือแม้แต่ช่องทางของ GetTalks Podcast นะครับ พบกับผมขจรเจียงไงพานิชหรืออา Khajochi ได้ใหม่ใน iCREATOR episode หน้า วันนี้ สวัสดีครับ